เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆ เอ้ย แนะนำดีกว่า ไม่ใช่ว่าสอนนะฮะ เป็นอาชีพเก่านะ มัดชงมัดเชือกเนี่ย เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูการมัดเชือก หลายคนยังมัดเชือกไม่เป็นนะ อ่ะ เดี๋ยวจะพามามัดครับ เจ๊เนี่ยผมมัดเอง เดี๋ยวผมจะเอา มัดเป็นเลย เจ๊ถามผมว่ามัดเป็นเลย
อาชีพเก่า อาชีพเก่า
ไหนลองตอบเจ๊เขาหน่อยดิ นี่นะฮะ มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆครับ มาถ่ายใกล้ๆ อยากให้เห็นใกล้ๆนะฮะ วิธีการมัดนะครับนะฮะ เราจับเชือกมาแบบนี้นะครับ มือเนี้ยเราต้องจับเป็นหูกระต่ายไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปพาดไว้นะครับ พาดไว้ แล้วเราก็พัน แล้วก็พันด้านในนะครับ นะฮะ พันสองที พันสามทีก็ได้อะ แบบนี้ แต่ต้องให้มันมีหูกระต่ายไว้ แล้วจับคล้องลงมา ซึ่งคอกแบบนี้เขามีหูอยู่แล้วนะครับ ก็จับคล้องลงมาแบบนี้ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ เจมส์เอา อ๋อ มัดเส้นเดียวเลยเหรอ โอ้โห นี่ถ้าเป็นผมไม่ได้นะเนี่ย บิน นี่นะฮะ เราก็มัดอย่างนี้แล้วเราก็ทำเป็นหักเชือกอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็มัดอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยคือเชือกเขามีแค่เส้นต่อเส้นมันก็ง่ายนะครับ มันก็ไม่ยาก เดี๋ยวมีโอกาสเอาไว้ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นอาชีพเก่าผมเลยนะ จะบอกให้ โอ้โห ผมต้องมัด คือผมใช้เส้นเดียวเจ๊
เมื่อก่อนนี้
ผมใช้เชือกเส้นเดียว อันนี้นี่ถ่ายเจ๊เขาด้วยนี่ นี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อันนี้มันในนี่ มันอันนี้ไป
เฟี้ยงคาดหน้ามาเส้นหนึ่ง แก้ฝั่งนู้นนะ
พี่ก็สอน กลางเส้นเดียว เส้นเดียวพอ
อ๋อ ขวา ขวาหน้า เอาขึ้นไป ขึ้นไป คาดตรงนั้นแหละ นั่นแหละ ถั่วต้ม เอาคาดฝามันน่ะ เอาลงไปอีก แบบนั้นแหละถั่วต้ม แบบนั้นเอาลงมา นั่นแหละถั่วต้ม อันนี้คือเขาเรียกว่าคาดครับ คาด พัน พัน อ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ดูใกล้ๆ มือกล้องนี่ยังอยู่ห่างจริงๆ เขาจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ ดูนะ อันนี้จะเป็นหูกระต่ายนะครับ แล้วเราก็เอาไปพาดกับเชือกไว้ แล้วเราก็พันอย่างนี้นะครับ เวลาพันรอบสองเนี่ย ต้องให้มันอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ใช้นิ้วเราเนี่ยร้อยมาแล้วก็ดึงเชือกมาอย่างนี้นะครับ คือคอกแบบนี้เขาทำตัว เขาเรียกว่าตัวเกี่ยวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ดีตรงที่ว่ามันมัดเชือกง่ายนะครับ เราก็ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงเพื่อจะรั้งให้มันไม่ถอยหลัง เอ้ย ให้มันไม่บิน แล้วก็คาดเพื่อ ไม่ให้มันเปิดด้วยครับ เราถึงเวลาเราก็หักคอตรงนี้ได้นะครับนี่หักคอตรงนี้ นี่ครับหักคอไปแล้วก็ถ้าจะให้ดีอย่างเงี้ยมันมีโอกาสหลุดนะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องไปร้อยเพื่อจะรั้งให้มันไม่หลุดได้นะครับก็เกี่ยวไปอย่างนี้ก็มัดไปเถอะครับมัดยังไงก็ได้มัดอย่าให้มันหลุด <laughs> โอเค นี่ครับมัดแบบนี้เลย นะฮะแล้วก็อันนี้อย่าไปปล่อยลุงลิงอย่างนี้ไม่ได้นะเขาถือว่าไม่ใช่มืออาชีพเขาต้องเก็บอย่างนี้ อ่ะดูเจเขาก็จะเก็บเห็นป่ะ อ่ะเขามืออาชีพเขาต้องเก็บนะครับถ้าปล่อยลุงลิงลุงลิงแสดงว่าไม่ใช่มืออาชีพนะฮะ แล้วก็หางเชือกเนี่ยต้องระวังมันอาจจะหลุดออกมาไปเกี่ยวใครได้เราก็ใส่เข้าไปในนี้ครับ
แล้วบนหัวอีกเส้นหนึ่ง
สวยงาม มัดดูนะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วก็เกี่ยวเลยอันนี้เป็นคอกรถอาหารทะเลเขาจะทำอย่างนี้แหละ ดึงแรงๆอันนี้พันใหม่ๆก็จะมือแตกหน่อยพอเก่าๆแล้วมันด้านแล้วไม่แตกแล้ว อย่างนี้
นี่
อยู่ตึ๊บ
อันนั้นก็ต้องพลาดแหละเดี๋ยวใบกลาง
มัดไปเถอะเดี๋ยวคนแก่แก้ขี้แตก
มันก็ไปเนี่ย
นี่เก็บอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หางเชือก
ไม่หมดอ่ะมันพอ
ตั้งงี้เหรอ
เนี่ย
อ๋อ ได้ แล้วมีเชือกอีกไหม
นี่
อ๋อมีไม่เป็นไรถ้ามีเชือกได้
แต่ต้องผูกอีกเส้นหนึ่งแล้วไหลใช่ไหม สองตู้ให้มันไหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะขาดให้นึกว่าเชือกหมด สมัยผมวิ่งผมใช้เชือกเส้นเดียวเลยนะ
อ๋อ
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใช้เชือกเส้นเดียวเลย2.5 กิโล
<laughs>
โอ้ถ้ามีเชือกเยอะไม่ต้องกลัวสบาย เดี๋ยวมัดให้ ถ้าหลุดกลับมาเอาตังค์ที่ผมนะ
ไปดูรับไฟไง เดี๋ยว
วันนี้มันไม่มีแล้ว
ขวางหน้าแล้วไม่หลุดแล้ว เดี๋ยวกันลูกเลยอ่ะเดี๋ยวกลับมาลูกนี้ก็ได้
เชือกเหลือเลยนะ
เหลือวะ กลับมาไว้กลับมาไม่พอบ้าง หมด
กลับได้กลับ
กลับมานี่เลยป่ะ
กลับไม่ได้แล้วครับเชือกไม่พอ
กลับไม่ได้เอามาเส้นเดี๋ยวขวางนะ
ขออีกเส้นหนึ่งขออีกเส้นหนึ่ง
ตู้เนี่ยจะไหล
เป็นแมงมุมเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยอันนึงเนี่ย การตู้นี้มันไหลเออ
แกะ
ร่วงเนี่ยไม่ล่าลูกนี้ร่วง
ร่วง
มันลงไปต่ำนั่นน่ะขึ้นนั่นน่ะเออน่ะ ไปนู่นเลยน่ะ เหลือแล้ว
ได้ยัง
ได้ละ
ไอ้ฝาให้อยู่ทำไมฝาวิ่งแวร่วงหมดเนี่ยคือร่วงใบเดียวนะร่วงแทบหมดเลย
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเถ้าแก่เราเนี่ยดูดิดูเถ้าแก่เรามัดเองอ่ะ
เป็นอยู่ ไม่เป็นได้ไงอ่ะ เดี๋ยวลูกน้องไม่มาแล้วก็ทำไม่ได้นะ
แจ๋วครับใช่ครับนี่ฮะเถ้าแก่มัดเองโอ้ต้องระวังครับต้องระวัง
เออ
มันอาจจะหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร
ปุ่มหลุดเหรอ
มันเข้าที่ไม่เป็นไรหรอก
น่ะ
อ๋อเดี๋ยวเจ๊แป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปล่อยมาก่อนเดี๋ยวผมมัดตรงนี้ให้ เอาไหม
เอาไม้ผม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมัดให้ก่อนแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวดึงได้เลย
นี่
โอเค
ไปดึงนี่เลย
ต้องดูด้านหน้าให้เรียบร้อยเลยก็
เคยมัด
ต้องดูดึงให้เรียบร้อย อันนี้เรียนได้กี่ตู้เนี่ย39 39ตู้เรียง3ชั้น แบบ3ชั้นแบบ
จะเป็นผมเรียนผมจะเรียนอย่างนึง
ผมก็จะเรียง3ชั้นที่มันเป็นแบบฝานอนเข้าหากันมันจะได้แค่นี้แต่ว่าต้องเปิดท้ายนะมันจะพอดีเลย39
ใช่
เรียงเอาไอ้ตู้บนตู้เนี้ย
เปิดท้ายจะได้ไม่สูง
ตู้นี้ต้องนอน ซ้ายนอนขวาแล้วตรงกลางยัดเข้าไปแล้วก็เอาขวายัดไว้ตรงกลาง มันจะไม่มีฝาให้เราเห็นเลยแล้วมันจะต่ำแค่
ใช่
ใช่
ผมไปใต้ผมก็มัดแล้ว
ใช่ก็ต้องมัดแบบนั้น39ตู้ก็เรียงเปิดท้าย
ไปใต้วิ่งกินลมไม่ไหวโอ้โห นี่มันทำตามถนัด
ไม่อย่างนี้เราก็ขึ้นลงง่ายครับ
เสร็จเรียบร้อย